สนับสนุนโดย Mitsubishi Pajero Sport ใหม่
ค่าปรับร่วมหมื่นล้านบาทที่ศาลปกครองสูงสุดสั่งให้กรมควบคุมมลพิษจ่ายให้กับบริษัทเอกชนผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างคลองด่าน ความผิดพลาดโครงการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ไปติดตามกับคุณสรารัตน์ รัตนสุวรรณ
ปี 2538 มติคณะรัฐมนตรีให้สร้างระบบบำบัดน้ำเสียในพื้นที่จังหวัดสมุทปรากาล แต่โครงการนี้กลับเต็มไปด้วยเงื่อนงำและความไม่ชอบมาพากล เริ่มตั้งแต่การรวบรวมที่ดินมาขายให้กรมควบคุมมลพิษ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงที่ตั้งโครงการจากตำบลบางปรากฏกับตำบลบางปูใหม่มาเป็นที่ตำบลคลองด่าน เพราะนักการเมืองได้เตรียมที่ดินไว้ขายให้กับรัฐในราคา 1,956 ล้านบาท ซึ่งสูงกว่าความเป็นจริง อีกทั้งมีสภาพเป็นป่าชายเลน ไม่สามารถออกโฉนดได้ แต่คณะรัฐมนตรีขณะนั้นกลับอนุมัติเงินก้อนโต โดยไม่ตรวจสอบความผิดปกติใดๆ
บ้านพี่ไม่มีน้ำเสีย แล้วน้ำเสียเนี่ยอยู่ที่บางปู ทำไมบ้านพี่ต้องรับบำบัดน้ำเสีย เหตุผลอะไรที่รัฐจะต้องมาบำบัดน้ำเสียที่นี่ แล้วก็ที่นี่มีอาชีพประมงเป็นหลัก พี่ก็ต้องหาจุดดีของเขาอะแต่มันไม่พบอะค่ะ ใบที่เขาประเมินราคาของกรมที่ดินนะคะไร่ละ480,000แต่ขายในล้านกว่านะคะ1.3 ล้านอะค่ะ ที่ดินที่เอามาขายให้กับรัฐ แล้วรัฐเนี่ยนะคะได้มีคำสั่งเพิกถอนโฉนดที่ดินไปแล้ว4แปลง ในการเพิกถอนโฉนดที่ดินไปแล้วเนี่ยก็คือว่าการออกโฉนดนั้นไม่ถูกต้อง
จากความผิดพลาดครั้งแรกมาสู่ความผิดปกติครั้งที่สอง เมื่อปี 2540 กรมควบคุมมลพิษตกลงทำสัญญากับกลุ่มกิจการร่วมค้า NVP SKG ซึ่งเป็นบริษัทที่มีสายสัมพันธ์นักการเมือง อาทิเช่น ตระกูลลิปตะพัลลภและอัศวเหม
บริษัทเหล่านี้ค่ะ สมัยก่อนนู้นเลยฮะเป็นเหมือนกับว่าห้าเสือการทางอ่ะเขาทำทางค่ะ แล้วต่อเขามาทำระบบบำบัดน้ำเสีย ทีนี้บริษัท ที่รับเหมาเนี่ยนะคะโครงการสัญญาเนี่ยมันผิดพลาด อย่างมากที่ไปเป็นการว่าจ้างแบบ turnkey ถ้าคุณว่าจ้างแบบ turnkey เนี่ยคุณเหมารวมทุกอย่างให้อยู่กับเขาไงฮะ เขาจะเป็นผู้ที่จัดหาที่ดินด้วยเขาจะเลือกว่าเขาจะเอาที่ดินตรงไหนแล้วเขาก็สามารถอ้างเหตุผลได้ว่าไม่มีที่ดินอื่นที่จะมาเป็นคู่แข่งในขณะเดียวกันเนี่ยการก่อสร้างที่ให้สร้างไปออกแบบไปเนี่ยค่ะการว่าจ้างแบบ turnkey เนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นการว่าจ้างแบบนี้ต้องไม่มีแล้วในประเทศไทยค่ะ
สังคมตั้งคำถามและรอฟังเหตุผลว่าทำไมรัฐจึงแพ้คดีอย่างราบคาบเช่นนี้ ที่มาคือในรัฐบาลทักษิณชินวัตรส่งประภัสปัญญาชาติรักษ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ 25 กุมภาพันธ์ 2546 ทักษิณให้สัมภาษณ์ว่าต้องยกเลิกสัญญาหากไม่ดำเนินการเจ้าหน้าที่จะต้องมีความผิด ประภัสให้สัมภาษณ์ในเวลาต่อมาว่าสัญญาเป็นโมฆะตั้งแต่ต้นไม่จำเป็นต้องเจรจาซึ่งสุดท้ายแล้วบริษัทก็ฟ้องร้องได้ ในวันเดียวกันกับประภัสให้สัมภาษณ์สุธีธีรกุลผู้อำนวยการโครงการคลองด่านตัวแทนจากกลุ่มกิจการร่วมค้า NVP SKG ได้ยื่นหนังสือขอยกเลิกสัญญาต่ออธิบดีกรมควบคุมมลพิษอภิชัยชวเจริญพันธ์หลังคผ.พบว่าหนึ่งในกิจการร่วมค้า NVP SKG คือบริษัท North West ได้ถอนตัวออกไปโดยไม่มีการแจ้งและคผ.ไม่จ่ายค่างวดงาน
มีตัวแทน ซึ่งรับมอบอำนาจมาจากบริษัททั้ง5เสือเนี่ยฮะ เขาข้อเท็จจริงก็ผมได้นำสืบว่าได้มีการปกปิดไว้ไม่ให้ทางกรมรู้ ที่ถามว่าดร.ประกิต ผมจำได้ว่าดร.ประกิตก็ยืนยันว่าในวันลงนามสัญญา เทิร์นคีเนี่ยสัญญาโครงการเนี่ย ท่านก็ไม่รู้ว่าบริษัทนอร์ทเวสต์ได้ถอนตัวไปแล้วประเด็นหนึ่งที่ทาง กรมควบคุมมลพิษยกขึ้นต่อสู้ ในการที่จะไม่ต้องรับผิดตามข้อเรียกร้องของ บริษัท5เสือเนี่ยนะครับ ก็คือ อ้างว่าสัญญาโครงการนี้ตกเป็นโมฆะ เนื่องจากทางกรมควบคุมมลพิษนั้นได้สำคัญผิดในสาระสำคัญก็คือตัวบุคคลที่เป็นผู้ชำนาญการนั่นเองก็คือบริษัท นอร์ทเวสต์ สำคัญผิดว่ายังมีอยู่ถึงได้เข้าทำสัญญา แต่ความจริงไม่อยู่แล้วถอนตัวไปแล้ว
กลุ่มกิจการร่วมค้าปฏิเสธมาโดยตลอดว่าสัญญาไม่ได้เป็นโมฆะและการก่อสร้างงานก็มีวิศวกรที่ปรึกษาของกรมควบคุมมลพิษคุมงานอย่างใกล้ชิด การก่อสร้างไปแล้วกว่า98%ในเวลา 5 ปี การที่กรมควบคุมมลพิษอ้างสัญญาเป็นโมฆะจึงไม่มีผลตามกฎหมายกลุ่มกิจการร่วมค้าจึงต้องทำหนังสือขอยกเลิกสัญญาเพราะกรมควบคุมมลพิษทำผิดเงื่อนไข ไม่ชำระเงิน 3,200 ล้านบาท ประเด็นการฟ้องร้องในคดีคลองด่านจึงไม่ใช่เรื่องรัฐยกเลิกสัญญา แต่เป็นเรื่องที่รัฐไม่ปฏิบัติตามสัญญา สอดคล้องกับคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่ระบุว่าบริษัทได้ส่งมอบงานตามสัญญางวดงานที่ 55 ถึง 58 แล้วจริง เมื่อกรมควบคุมมลพิษไม่จ่ายค่างวดงานจึงต้องตกเป็นฝ่ายผิดสัญญา จึงมีคำพิพากษาให้บังคับคดีตามคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการ 12 มกราคม 2554 รวมดอกเบี้ยกว่า 10,000 ล้านบาท
ศาลปกครองสูงสุดขณะนี้ได้พิพากษาให้เป็นคุณกับบริษัทห้าเสือ โดยชี้ว่าสัญญาไม่เป็นโมฆะ แต่ทีนี้ ส่วนที่ทางกรมควบคุมมลพิษฎีกาไปตามที่สำนักงานของผมได้ดำเนินการเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าศาลฎีกาจะพิพากษาว่าอย่างไร ถ้าศาลฎีกายืนตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ประเด็นที่ผมพูดก็ตกไปเลย เพราะว่า ศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้อง แต่ในทางกลับกันถ้าพิพากษา ถ้าศาลฎีกาพิพากษากลับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ และพิพากษาว่า บริษัทห้าเสือ กระทำการร่วมกันฉ้อโกงสัญญาด้วย มันก็จะมาขัดกับ คำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด
กรมควบคุมมลพิษต้องหาเงินกว่า 10,000 ล้านบาทเพื่อจ่ายให้เอกชนตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุด ขณะที่ชาวบ้านกำลังเฝ้ามองว่าโครงการนี้จะถูกปัดฝุ่นอีกครั้งหรือไม่ ถ้าหากเป็นเช่นนั้น พวกเขาก็จะออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านอีกครั้ง ดาวันจันทรหัสดีแกนนำชาวบ้านบอกกับทีมข่าว Nation X Files ว่าชาวบ้านต่อต้านการทุจริต เจ้าหน้าที่กลับดำเนินการล่าช้าจนทำให้คดีอาญากรณีทุจริตที่ดินของนายวัฒนาอัศวเหม อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกับพวกหมดอายุความ
ในช่วงที่มีการตรวจสอบว่าทุจริตแล้วเนี่ยค่ะ มันมีการพยายามในการที่จะล็อบบี้กันนะคะมีการวางเฉยของคนที่รับผิดชอบเช่นปล่อยให้คดีอาญาหมดอายุความ นะคะหมดอายุความแต่ว่าถ้าเกิดครั้งนี้นะคะรัฐหรือเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ไปเอาเงินเหล่านั้นคืนน่ะจะปล่อยให้หมดอายุอีกเหรอปล่อยให้รัฐเสียหายมากกว่านี้อีกเหรอมันไม่ได้ให้บทเรียนกับคนที่มีส่วนร่วมในการทุจริตนั้น
ในอีกด้านกรมควบคุมมลพิษก็กำลังเร่งติดตามบังคับคดีความผิดทางละเมิดกับนักการเมืองและข้าราชการที่เกี่ยวข้อง 15 คนเพื่อชดใช้ค่าเสียหายแก่รัฐเป็นเงินกว่า 10,000 ล้านบาท และหากคนเหล่านั้นไม่มีเงินจ่ายต้องสอบและติดตามยึดอายัดทรัพย์สินส่วนอื่นมาชำระแทนแต่นั่นก็เป็นคนละคดีกับที่ศาลปกครองสูงสุดสั่งให้ชดใช้เงินแก่เอกชนร่วมหมื่นล้านบาท
ความเสียหายที่ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นความเสียหายที่ มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางกรมเองเนี่ยกำลังที่จะหาแนวทางในการที่จะจ่ายค่าเสียหายที่จะเกิดขึ้น
แกนนำชาวบ้านเรียกร้องให้นำบ่อบำบัดน้ำเสียที่ก่อสร้างใกล้เสร็จใช้เป็นศูนย์วิจัยและแพร่ขยายพันธุ์สัตว์น้ำเพราะระบบนิเวศชายฝั่งที่สมบูรณ์แต่ในระหว่างที่รัฐไม่ตัดสินใจใดๆพวกชาวบ้านจึงไม่สบายใจเกรงว่าโครงการนี้จะถูกนำกลับมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้ง
บ่อบำบัดบ่อเติมอากาศเหล่านี้ค่ะสามารถปรับเปลี่ยนไปใช้ประโยชน์ได้ก็คือเอาไปเป็นเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะเพื่อที่จะปล่อยทะเลซึ่งอยู่ใกล้แค่นี้เองส่วนป่าชายเลนตรงนี้ฮะจะเห็นได้เลยว่า บ่อนี้ล้อมรอบด้วยป่าชายเลนที่สมบูรณ์อันนี้คือระบบนิเวศที่สมบูรณ์โดยธรรมชาติคุณดูนะคะว่าต้นแสมเนี่ยฮะที่สูงขึ้นมาขนาดนี้มันใช้ระยะเวลาเติบโตมาเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยฮะความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่ภายในนี้ค่ะมันมีมากมายมหาศาลมันมีความหลากหลายทางชีวภาพมีนกมีอะไรเรามาร่วมกันที่จะเปลี่ยนมันให้เป็นศูนย์วิจัยไม่ดีกว่าเหรอคะ
การติดตามเพื่อหาคนรับผิดชอบจ่ายค่าโง่นี้จึงไม่ใช่การไปเรียกเงินจากวัฒนาอัศวเหมที่ทุจริตที่ดินเพราะเป็นคนละประเด็นกันแต่ต้องไปเรียกเก็บกับทักษิณประภัสและอภิชัยเพราะเป็นตัวละครหลักที่เกี่ยวข้องกับการทำผิดสัญญา
นั่นนี่ก็ต้องเป็นระบบการเงินก็แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า เงินที่ทางรัฐจ่ายไปทุกบาททุกสตางค์มัน ถ้าไม่ใช่เงินกู้ จากต่างประเทศ ก็เป็นเงินภาษีประชาชนทั้งนั้น จะเป็นเงินอะไร
ครับว่า ต่อไปนี้เนี่ย ระบบต่างๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับประเทศไทยเนี่ยจะไม่ให้เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นอีก ทางกรมเองเราได้ตั้งว่าต่อไปนี้โครงการต่างๆนะครับไม่ว่าจะทำหรือโครงการที่จะดำเนินการต่อไปนั้นคงจะต้องทำด้วยความโปร่งใส นะครับแล้วก็ไม่มีการแทรกแซงจากฝ่ายใดทั้งสิ้น
จากโฮปเวลถึงคลองด่าน รัฐบาลจะต้องสูญเสียงบประมาณจำนวนมหาศาลให้กับบริษัทเอกชน โครงการคลองด่านจะเป็นกรณีสุดท้ายหรือไม่ที่รัฐจะต้องเสียค่าโง่ให้กับบริษัทเอกชน คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube และเว็บไซต์ Nation TV พร้อมแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook Nation X Files เพื่อลุ้นรับเสื้อรายการสัปดาห์ละ 5 ตัว